ครับสวัสดีครับ วันนี้จะขอ นำเสนอเรื่องราวดีๆจากสิ่งที่เราพบเจอมาในเรื่องของการเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับซึ่ง วันนี้ ได้รับหนังสือพิมพ์มาฉบับหนึ่ง เป็นฉบับไม่ใหญ่เท่ากับหนังสือพิมพ์ทั่วไปนักนะครับนั่นก็คือ หนังสือพิมพ์ของพรรคการเมืองหนึ่งนะครับชื่อว่าพรรคก้าวไกล นะครับที่บอกว่าล้ำยังไง หนังสือพิมพ์ฉบับนี้ มันเป็น หนังสือพิมพ์ที่เราสามารถอ่านข้อมูลได้ด้วยและสามารถที่จะมีภาพวิดีโอ แล้วก็เสียงให้เรา รับชมรับฟังได้ด้วย โดยใช้วิธีการเราเรียกว่าหนังสือพิมพ์ AR นะครับโดยหลักการของเขาก็คือ เราสแกนเข้าไปที่ ข้างล่างตัวนี้ QR code ตัวนี้นะครับเสร็จแล้วจะมีลิงก์ให้เรากดเข้าไปยืนยันเสร็จแล้วพอเราจะดู เราแค่ เลื่อนหน้าจอของเรามาที่ ภาพต่างๆที่เกิดที่อยู่ตรงนี้ มันก็จะขึ้นมาเป็นวิดีโอ แล้วก็สามารถได้ยินเสียงด้วยครับผมเราไปติดตามด้วยกันเลยครับ ตัวนี้ผมขออนุญาตนำเสนอ ซึ่งผมได้บันทึก QR code ตัวนี้ไว้แล้วผมก็จะใช้ LINE ในการเปิดอ่าน นะครับก็คือเข้าไปใน LINE นะครับแล้วก็ add QR code ตัวนี้นะครับที่ผม พอเราแอดเข้ามาเสร็จแล้วมันจะมีข้างบนให้เรากด เปิดนะครับ รอสักพักหนึ่ง แล้วเรา นำมือถือของเราไปที่ พอมันขึ้นมาอย่างนี้ข้างล่างจะมีแตะเพื่อเปิดเสียงนะครับเราเปิด
เริ่มต้นการปราศัย ด้วยการขออภัย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เห็นไหมครับ นะครับ
ขอบคุณมากครับ
นี่ครับ แค่เลื่อนออก
ขอบคุณมาก
นะครับพอเลื่อนออกปุ๊บมันก็ดับ
ครับขอบคุณมากในการขออภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่วันนี้
คุณว่าความรักคืออะไร ความรักไม่ใช่แค่ความหลงใหลในใครสักคน แต่
นะครับ เราเปิดดูตัวอื่นดูนะครับ เช่น ดูตัวนี้ดู ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมา
สวัสดีครับก้าวไกล เป็นยังไงกันบ้าง ตกลงจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน
ดูตัวอื่นดูก็ได้นะครับ ดูหน้าอื่นๆดูนะครับยกตัวอย่าง ลองดูตัว เล็กสักหน่อยตัวนี้ดูนะครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าท่านประธานได้เข้าไปในโลกสังคมออนไลน์ ท่านประธานจะพบกับกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่งที่ใช้บัญชี account ปลอม หรือบัญชีรายชื่อปลอม บัญชีรายชื่อปลอมเหล่านี้จะเอารูปตัวการ์ตูน รูปหมูหมา
กรณีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ มีคำสั่งให้สส ธันวารินพ้นสมาชิกสภาพการเป็นสสนั้นพรรคก้าวไกลถึงแม้ว่าจะรู้สึกผิดหวัง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเกินคาดแต่อย่างใด เพราะในอดีตที่ผ่านมาตั้งแต่ คุณภูเบศรอดีตผู้สมัครพรรคอนาคต
นะครับพอเราออกมันก็จะเงียบไปนะครับ ครับนี่คืออีก นวัตกรรมหนึ่งนะครับที่ นักการเมือง นะครับที่เราคิดว่าเป็นนักการเมืองของคนยุคใหม่นะครับที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาให้เราได้สัมผัสได้นะครับถือว่าเป็นรูปแบบใหม่นะครับที่เป็นสิ่งดีๆให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ เราสามารถหยิบหนังสือมาและสามารถสแกนได้ด้วย นะครับซึ่งเราเองแม้ว่าจะอยู่ในยุคของคนยุคใหม่คนรุ่นใหม่ก็ตามแต่ว่าพอเห็นแบบนี้ขึ้นรู้สึกว่าว้าวขึ้นนะครับเราเรียกว่าหนังสือพิมพ์ AR ของ ก้าวไกลของพรรคก้าวไกลนะครับตรงนี้ท่านใดที่สนใจก็คงจะต้องให้ประสานผ่านทาง พรรคไปนะครับซึ่งผมเองได้มา1เล่มก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆที่เราเอามาเรียนรู้เผื่อบางทีเราเอาไปปรับใช้ในส่วนงานของเราได้นะครับสำหรับวันนี้คงยุติการนำเสนอเรื่องราวที่เราพบเจอมาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ